เอาละครับ มีข่าวออกมาแฉกันอีกแล้วว่า ล่าสุดคนจีนแห่ทิ้งใบจองโครงการบ้านหรู กลัวเหมือนเคสกรณีของตู้ห่าว ที่ถูกตรวจสอบทางการเงิน งั้นก็แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการไล่ซื้อบ้านหรูในโครงการต่างๆกันมานานแล้วสิ แล้วปล่อยให้ซื้อกันได้ยังไงอะในเมื่อมีกฎหมายควบคุมไม่ให้ต่างชาติเป็นเจ้าของที่ดินได้ โดยนายมีศักดิ์นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย เปิดเผยกรณีกลุ่มนักธุรกิจคนจีนสีเทา และมีคดีเชื่อมโยงตู้ห่าวที่ซื้อบ้านหรูอยู่เมืองไทยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะมีการเปิดช่องให้ต่างชาติสามารถซื้อบ้านได้ โดยใช้นอมินีจัดตั้งบริษัทขึ้นมา มีคนไทยถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากกฎหมายยังไม่เปิดให้ต่างชาติซื้อบ้านแนวราบได้เหมือนคอนโดมิเนียม ที่ซื้อได้ในสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โครงการ ส่วนทางนายวงศกรกรรมการผู้จัดการบริษัท Property Perfect จำกัดมหาชน ยอมรับว่ากรณีตู้ห่าวทำให้ตลาดบ้านหรู ยอดขายชะงักไปมากพอสมควร ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เกิดจากลูกค้าต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนไม่มั่นใจกลัวถูกตรวจสอบเพ่งเล็ง และอาจทำให้เกิดการทิ้งเงินดาวหรือไม่มาโอนกรรมสิทธิ์ ในส่วนของ Perfect เนี่ยไม่มีคนจีนมาซื้อเหมาทั้งโครงการนะครับเพราะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินและช่องทางที่ซื้อ เช่น ตั้งบริษัท หรือทำธุรกิจในไทยมานานแค่ไหน อย่างไรก็ตามจากเอฟเฟกต์ของตู้ห่าว มีผลทำให้ยอดขายบ้านหรูของบริษัทหายไปพอสมควร เพราะมูลค่าต่อหลังค่อนข้างสูง โดยคนจีนที่มาซื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจในไทย เขมร เมียนมา และเวียดนาม จากจีนก็มี เพราะส่งลูกมาเรียนโรงเรียนนานาชาติจึงอยากได้บ้านที่อยู่ใกล้กับโรงเรียน ส่วนลูกค้าคนไทยก็ทรงตัวไม่เพิ่มไม่ลด ทางด้านนายมีศักดิ์นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย ยังบอกต่ออีกว่า กรณีที่ต่างชาติซื้อบ้านผ่านนอมินี มีมานานมากแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนนี่แหละ ในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด จะนิยมซื้อคอนโดหรูอยู่ แต่ระยะหลังชอบซื้อบ้านแนวราบ ราคาแพงกันมากขึ้นแต่คนจีนที่ซื้อมีทั้งกลุ่มทุนสีเทาและกลุ่มทุนสีขาว ที่ทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย หลังเกิดกรณีตู้ห่าวส่งผลกระทบต่อตลาดบ้านหรูอย่างมาก คนจีนทิ้งจองไปหลายโครงการแล้ว กลัวจะถูกตรวจสอบเอกสาร เส้นทางการเงิน และอาจกระทบไปถึงกลุ่มลูกค้ายุโรปด้วย ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าทำธุรกิจถูกกฎหมายก็ไม่น่าจะกลัวการตรวจสอบนะ ว่าไหมและนี่ขนาดยังไม่ออกกฎหมายให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้ ยังตั้งบริษัทนอมินีมาเหมาซื้อบ้านกันโครงการละ สิบถึงยี่สิบ หลังขนาดนี้ แล้วถ้าซื้อที่ดินได้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่เหมาหมดกันทั้งโครงการเลยเหรอครับ ก็ต้องตามดูและคอยตรวจสอบกันต่อไป สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก